<laughs> เราเราชอบจริงๆไหมคะ
君の虜にな。
อุ้ยมีคนเข้า มีคนเข้า อยากเข้าด้วย ไปไปลองสักตัวสักตัว
มันก็ต้องขุดหน่อยละกันร้านหน่อยละกัน
ใช่
ข้างในอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย ทีมกูโหดไปเป้าวะเฮ้ย โทรหาพี่มาร์คดีกว่าเล่นเกมสักหน่อย ฮัลโหลพี่มาร์คทำอะไรอยู่ครับ
ฮัลโหลครับ อ่าอัดคลิปอยู่นิดหน่อยครับทำไมเอ่ย
เล่นเกมไหมพี่
เฮ้ยตอนนี้ไม่ว่างเลยอ่ะอัดงานอยู่อะสิไว้วันหลังได้ไหม
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันไว้วันหลังนะครับ
โอเคพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ชวนใครก็ไม่มีใครเล่น นี่ดีกว่าน้องสุดที่รักเจอาจิ้มเจ้าสวัสดีน้องชายว่างไหมจ้าเล่นเกมกัน
ไม่ว่างพี่ผมสอนหมาขี่อยู่
<laughs> มึงเหลี่ยมกูเหรอมึงเหลี่ยมกูใช่ไหมอันเนี้ย
แล้วนี่สอนหมาขี่ก่อนพี่ทำอะไร
เล่นเกมจะเก็บดาว
โอ้เลอะเทอะจัดเฮ้ยอยากตัดแมส
จะเล่นไหมจะเล่นไหมจะเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
เอาสอนเลยพี่สอนหมา
ไม่เป็นไรจำไว้จำวันนี้ไว้แล้วกันนะวันที่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาไว้ก่อน
สิบสี่ตุลาเนี่ยมึงจำไว้
ฮะ
ไม่ไม่มีใครเล่นกับผมเลยว่ะเฮ้ย นี่เลยตัวหลักคนนี้ Key Player ผมบอกเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล ว่าไง
เล่นเกมกันไหมครับ
เอ้ยเล่นได้ที่ไหนเล่าตอนนี้บวชอยู่
โอ้
บวชอยู่
โอเคครับขอโทษครับผม
โอเค
<laughs> ชิบบาปกรรมเนี่ยขอโทษครับโอ้ไม่มีใครเล่นกับผมเลยว่ะทำไมวะวันนี้มันเป็นวันอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรงั้นผมต้องใช้ไม้ตายขั้นสุดท้ายแอปพลิเคชัน Lita แอปหาเพื่อนเล่นเกมนะครับผมสำหรับใครเป็นขาเหงาขาที่ไม่มีเพื่อนเล่นเพื่อนไม่อยากเล่นด้วยแบบผมเนี่ยเราก็ต้องใช้แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับแอปพลิเคชัน Lita นะครับเป็นแอปหาเพื่อนเล่นเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมสำหรับใครที่แบบไม่มีเพื่อนเล่นแบบเบื่อคน toxic เบื่อพวกเกรียนๆอะไรพวกนี้ครับแอปนี้เขาเป็นแอปที่ทำให้คุณหายเหงาได้นะครับผมเพราะว่าทางแอปเนี่ยนี่ผมฟังมานะแบบฟังเข้ามานะผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะเขาบอกว่า train มาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่อยู่ในแอปนะครับผมเพราะว่าการันตีแบบไม่มีเกรียนไม่มี toxic แน่นอนนะครับผมก็ถ้าใครเหงานะครับผมแอปนี้ช่วยคุณได้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมว่าแอปนี้จะเป็นยังไงนะครับไป มาครับผมเริ่มแรกเลยนะครับเราเปิดแอปมาปั๊บเราก็ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับผมลงทะเบียนนี่เลยเข้าไปที่ขวาปุ๊บแล้วก็ขวาบนนะครับเราก็ใส่รูปโปรไฟล์หล่อๆเท่ๆที่สุดของเราลงไปเลยนะครับผมแล้วก็เขาจะมีให้ใส่ทั้งโปรไฟล์เสียงแล้วก็ ประวัติของเราแล้วก็เพศวันเกิดชื่อเล่นนะครับผมเราแบบอยากจะสื่ออะไรให้คนที่เขาเข้ามาดูเราคนที่เขาแบบจะมาเล่นกับเราอะครับแล้วเราแบบนั่นนะให้เขารับรู้นะครับว่าเราเป็นใครนะครับเราเท่ขนาดไหนนะนั้นๆลุยนี่นะครับพอเรากรอกลงทะเบียนเสร็จปั๊บ นี่ดูหมวดหมู่เกมนะครับผมเป็นไงมีทุกเกมเราก็ไปหมวดหมู่ RoV เกมที่เรารักของเรานะครับผมปั๊บนี่ อันนี้ไฮไลท์เลยน้องๆดูนี่ นี่เป็นไง มีให้เลือกเพศชายกับเพศหญิงโอ้โหคนอย่างเราคนอย่างพี่มันจะไปพลาดเหรอน้องกดหญิงไปดิครับ แล้วก็บทบาทที่ต้องการเหมือนตำแหน่งที่เราอยากให้เขาเล่นนะครับเราอยาก อยากได้ตำแหน่งไหนสมมุติแบบเราเล่นป่าใช่ไหมเราขาด roam เราขาด mage เราก็เลือกไปเลยครับว่าเราอยากได้อะไรนะครับผมมันมีแบบเลือกแบบตรงตัวเลยไงแบบเซตไว้เลยว่าเราแบบต้องการตำแหน่งไหนนะครับผมอันนี้ผมก็จะแบบ เอาตำแหน่งไหนก็ได้นะขอให้เป็นผู้หญิงก็พอ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปคุยหรือเข้าไปเล่นกับเขานะครับผมเราต้องเติมเงินก่อนนะครับผมนี่เรากลับมานะครับแล้วก็ไปที่กระเป๋าเงินนะครับผมไปที่แบบหน้าโปรไฟล์เราแล้วก็เข้าไปที่กระเป๋าเงินนะครับปั๊บ แล้วก็กดไปที่เติมครับผมอันนี้ก็จะมีราคามากมายนะครับผมให้เราเลือกเติมนะครับอ่าพอเราเติมเงินเสร็จปั๊บเราก็ไปเลือกได้เลยครับว่าเราต้องการที่จะเล่นกับใครนะครับผมเข้าไปดูโปรไฟล์เขาได้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเลือกเล่นนะครับนี่อย่างคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ จะเล่นเก็บแรงหรือว่าจะเล่นคลายเครียดบอกฟ้าได้เลยนะ ฟ้าถนัดเล่น carry กับ mage นะ
นั่น carry กับ mage นะ
ไปค่ะไปเล่นกันเลย
ไปเลย <laughs> นี่นะครับนี่แค่ออเดิร์ฟ main course ยังไม่มา <laughs> เราก็หาไปเรื่อยนะครับว่าเราอยากเล่นกับคนไหนนะครับผมอ่า
A few minutes later.
ไปครับน้องๆเราก็ไปเลือกคนที่จะมาเล่นกับเราเลยละกันนะครับผม หืมใครดีนะ หูยระดับ master คนนี้ละกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ
ลงออเดอร์
จะเล่นเก็บแรงหรือว่าจะเล่นคลายเครียดบอกฟ้าได้เลยนะ ฟ้าถนัดเล่น carry กับ mage นะ ไปค่ะ ไปเล่นกันเลย
ไปค่ะคนนี้แหละ รอก่อนนะครับอุ้ยยอมรับแล้วเขายอมรับแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีคุณอยู่ที่นั่นไหม <laughs> คุณอยู่ที่นั่นไหม สวัสดีครับ สะดวก เล่น RoV ไหมครับ ชื่อฟ้านะครับโอ้โหเขาแบบ present ก่อนเลยอะน้องๆดูดิสะดวกเล่น RoV ไหมครับนี่ สะดวกงับ ไปฟังเสียง เราไปฟังเสียงหน่อยดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
อันนี้พร้อมเล่นเลยใช่ไหมครับ
พร้อมเลยค่ะปกติเล่นตำแหน่งอะไรคะ
เล่นทุกตำแหน่งเลยครับผม
ว้าวดีเลยค่ะฟ้าเล่น mage กับ carry ได้นะคะ
โอ้ยตัวแบก
จริง
โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมไปหา player อีกสักสามคนก่อนนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะดีเลยจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยกันเยอะ
โอเคครับผมรอแป๊บหนึ่งครับ
ๆค่ะ
ได้เป็นหนึ่งน้องๆโอเคมาว่าห้องเลขห้องนะครับ เจ็ดสองหกศูนย์เจ็ดสี่ ไป ได้มาหนึ่งนะครับผมว่าไปต่อนะครับผมคนอื่นนี่ใครอีกดีนะน้องๆเลือกมาสิน้องๆอยากได้คนไหนครับ master อีกแล้วโอ้โห master อย่างเยอะเลยนะครับผมนี่เลยละกัน
อันยอง
อันยอง
นะคะ
อันยอง
สนุกสนุกไหมคะเดี๋ยวพาแต่เอง
อุ้ยมาแต่แรงซะด้วยอยากได้คนแบก นี่ Conqueror Conqueror ซะบ้างนะครับ
สวัสดีเราชื่อโยโย่เปิดฟังแล้วก็อย่าลืมชวนเราไปเล่นเกมด้วยนะคะ
ว้าว ว้าว โจโจ <laughs> คนนี้ผมชอบจ้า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 บจัดโอ้โห rank Con ซะด้วย เอ ดี ซี Mage Support โอ้โหอยากได้ support สุดๆคนนี้อยากได้ support ไปเราต้องการ support ในทีมไปละครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ลัทธิโยโย่อิซึมเขาชื่อโยโย่นะครับก็เข้ามาแล้วเล่นเกมกันเลยโอ้โหเล่นเกม rov นะครับโอ้แบบประวัติแบบโปรโมทอย่างจ้าบ <laughs> โยโย่อิซึม <laughs> อุ้ยพร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ <laughs> พร้อมไหมจ๊ะคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมใครดีนะน้องอยากได้คนไหนน้อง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 ชอบคนไหนน้องน้องชอบคนไหนเฮ้ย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 ถ้าเธอเหงามาเล่นเกมกับเราได้นะเฮ้ยโอ้โหตามสภาพตอนนี้เลยน้องๆคนนี้แหละ
สวัสดีค่ะไอ้นะ อยากให้เล่นเลนไหนก็บอกได้เลย อยากเล่นจริงจังหรือว่าอยากเล่นขำๆบอกได้เลยนะคะ
ไอ้ยะลังกาลงออเดอร์ไปดี
Two thousand years later.
เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ครบทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมห้าคนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยไหนเขาเปิดไมค์คุยด้วยน้องๆแล้วได้ยินเสียงกันทั้งเกมผมบอกเลยนะครับไปเจอกันในเกม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องกับสาวๆทั้งสี่คนแล้วนะครับผมก็แนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนนี่ชื่อในแอปนี่ใครบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ พวกเรามาจากแอป Lita ค่ะ ชื่อของฟ้าใน Lita ชื่อฟ้ามินิค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาหยีนะคะ ชื่อใน Lita ก็ชื่อยาหยีเหมือนกันค่ะ ชื่อในเกม ซี แอล เอ็ม พี ค่ะ
แบงค์คอมห้าได้อยู่คนนี้น่าจะใช้ได้นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโยโย่นะคะ ในแอป Lita ชื่อโยโย่อิซึมค่ะ
รู้ว่าคนนี้คนนี้ผมชอบ energy เขามากนะตอนฟังเสียง voice voice เขานะ
<laughs> เราเราชอบจริงๆไหมคะ
君の虜にな。
เปล่าครับชอบแบบ energy ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ ชื่อในลิต้าชื่อว่าเต้าหมูอ้วนค่ะ
โอเคครับพร้อมหรือยังครับผมพร้อมจะไปลดดาวกันหรือยังครับ
เราไปสอยดาวกันดีกว่า
โอเคงั้นกดเลยละกัน จะร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
หมายถึงอากาศเหรอคะ
ใช่ครับหมายถึงทุกคนเนี่ยแหละครับถ้าผมโยนนะ โอ้ดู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 เห็นไหม เขาเป๊ะกันมากนะนี่ตำแหน่งนี้ลงตัวจัดมีใครอยากได้ตัวไหนก่อนไหมครับอารัมจัดไปตัวเมนครับตัวนี้ตัวช่ำเลยใช่ไหม
ชอบจับค่ะ
อ๋อชอบจับ
จับตัวค่ะ
โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จับ ชุดแชมป์ครับผมบอกเลยชุดนี้ มาครับ
ปกติแล้วเล่นตำแหน่งอะไรเป็นหลักคะ
เล่นแครี่กับป่าครับผม แบบช่ำจัดนะ <laughs> นี่แต่แรกเลยนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ย กัดมัน กัดมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายนะตายนะ
เน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้วฮะ ทำอะไรกันตรงเนี้ย
อุ้ยสวยนะสวยนะอุ้ย
ทำทำอะไรกัน
เชี่ยตัวช่ำเลยนี่ว่า
อืม อุ้ยเจ็บนะน่ะ
เดี๋ยวมังกรมันขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัว
อุ้ยตายนะตายนะอุ้ยตายตายตาย
ต้องได้จังหวะเนี้ย นี่ไงนี่ไงจังหวะนี้เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเอาอยู่นะ
ได้เลยล่ะการ ดู carry ดิดู carry มันดิ
<laughs> ดูดิดูดิดู carry มันดิ
นี่เชอรี่
หนึ่งศูนย์แล้วว่าเฮียทีมเรายังเอาอ่ะ
อุ้ยมีคนเข้า มีคนเข้างั้นก็อยากเข้าด้วย ไปครับล็อกสักตัวสักตัว
มันก็ต้องสุดหน่อยละกันร้านหน่อยละกัน
ได้
อุ้ยอุ้ย
ข้างหน้าอีกแล้วเอาอีกแล้วจังหวะนี้ข้างหน้าข้างหน้าจังหวะนี้
สามเหลืองให้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ
อุ้ยื
ม
ทีมกูโหดไปเป้าวะเฮ้ย
ร้านอีกทีละกัน ใครมาเติมบอกแล้วว่าเราลึกไปหน่อยเนาะ
ไม่มีครับเดี๋ยวง่ำแม่งเลยเดี๋ยวง่ำแม่งเลยง่ำแม่งเลยง่ำแม่งในป้อมเลย
ระวัง เฮ้ย
อุ้ยมันโดดแล้วจ้า
ว้า
อุ้ย สวยอยู่ครับสวยอยู่ครับสวยอยู่ครับอุ้ย <laughs> มันไม่ตาย
ซิลมาจ้าซิลมาจ้าซิลมาจ้า
เกิด
เฮ้ย ตายแน่เลย ผมตันให้
เข้ามานะเข้ามา ถอยไป
ต้องรอหน่อยอ่ะตัวผมมัน
พี่ไหวเหรอ
ตัวผมมันเก่งเด็ดเกมอ่ะ
ดูดิดูดิมันจะตายแล้วว่ะ
อุ้ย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 
นี่
สามแปดเข้าหัว
แตกหนึ่ง
งำ
อุ้ยทำไมข้างล่างมัน รวมตัวกันโหดจังวะเนี่ย <laughs> นึกว่าม็อบ
โอ้ยว่าผมมันลดอีกแล้วเนี่ย
โอเมนลงล่างให้หน่อยนะครับเอ้ยจับมันได้ไหมครับจับมันได้ไหมครับ
เข้ามา
จับได้ทีครับถ้ามันน้องหาก็จับได้ทีครับอืม
ตาย
จับแล้วครับจับแล้วครับ
นี่นี่ดูตรงกลางนะดูตรงกลางนะเสียชีวิตเสียชีวิต
ไม่ ไม่ได้ต้อง save คุณ
จะตายจะตายจะตายอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยถอยถอยครับนะครับ เยอะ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 จริงๆนะ
อุ้ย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 
อุ้ยยังมีส่วนร่วมเขามา
เขาเขา มาเร็วมาเร็วต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
งาม
โอ้ยมันถูกมันไปมันไปแล้ว
งาม
ได้ได้ มันเปิดอันติเฉยนะ
งาม
ได้ได้ได้
เข้าไปแล้ว
ได้ครับต้องได้แล้วจังหวะเนี้ย
อุ้ยไม่ตาย
ได้ได้
ต่อเลยนะครับเอาต่อเลยเหรอ
ไปต่อเลยไม่เราละหนู
<laughs>
ไปต่อเลยละกันซิวมาซิวเฮ้ยซิวยืนแบบ
เฮ้ยไอ้นี่มัน
ไม่เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยซิวเกินซิวเกิน
นี่มันโกรธเหรอโกรธอะไรเนี่ยเฮ้ยมันโกรธเหรอ
ซิวเกินเกิน
มันโดดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอามันจริงหน่อย
อุ้ย อุ้ยเรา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 จะตายเราจะตาย
เอามันจริงหน่อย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 
ไม่ใช่ค่ะ
เอาจริงยังเอาจริงยัง
อุ้ยเชี่ย
ตัวต่อให้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอ้ฮะ วิลูเมียต่อได้นะจังหวะนี้ได้แล้วน่ะ
อุ้ย
ได้แล้วค่ะ
จริงๆจบเลยก็ได้นะเนี่ย
ค่อยจบสิได้เล่นนานๆไงล่ะ
นี่
<laughs> แล้วเลี้ยงไก่ให้มันโตก่อน
ตอนนี้เป็นลูกเจี๊ยบเหรอคะ
มามามาอ่อนให้เขาหน่อยเนาะ
ใช่
หมดไปแล้วหนึ่งเลน
ผมเอามันจริงเลยละกัน
มาแล้วครับ
ถ้าเขาเกิด
อุ้ย เล่นด้วยด
อุ้ยมันโดดอีกแล้ว
ิ
มันข้างอะไรของมันวะเนี่ยตัวเนี้ย
โดดเก่ง
กดอันติเลยแล้วกันไหนใครจะเข้ามา
นี่ไง
อุ้ย carry เอาเกิน
มีคนนะ
お前は。
carry เอาเกิน
เขาเรียวมาก
ดูดูดู carry ดิ
ตายไม่ตาย
เอาไงดีนะจบเลยดีไหมนะ
เอาอีกป้อมไงเอาอีกป้อม
อืมจบเลย
ไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อมค่อย
เล่นต้อง
ต้องชนะแบบเป็นเกียรติ
จบ พูดเก่งนะเนี่ย จากแอป Lita นี่พูดเก่งทุกคนเลยนะเนี่ย
ใช่
ทุกคนเลยค่ะ
พูดเก่งครับ
ล็อกแล้วเอาเลย
เอาเล
ฉีดเลยละกันฉีดน้ำใส่
ย
บอก
หน้าน้องเลยฉีดน้ำใส่หน้าน้องเลย
ก็ทำไมมันสู้ไม่ได้เลยวะฝั่งนั้นนะโหแบบ
อืม
แถมแบบหายหายเหงาแถมได้ดาวอ่ะโคตรเอา
อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมไปเล่นนะคะเขารออยู่นะคะเด็กๆ
โอ้โหยืนแทงให้เลือดยังไม่ลดเลยอ่ะ
จบเลยละกัน
โคตรเล่นกันโหดมากเลยเล่นกันเป็นอยู่นะเนี่ย
ขอบคุณ นะ ค่ะ
เอ้ยใช้ได้นะครับผม
เย้
โหดจัดๆอันนี้คือเขาไม่ได้แบบว่าขยันเก็บดาวนะครับถ้าเขาขยันถ้าเขาขยันนะผมว่าน่าจะแรงคอนกันหมดแล้ว
อย่าลืมมาเล่นกันอีกนะคะ
ได้ครับผมก็เดี๋ยว ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นอีกผมก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับผม
ได้เหมือนกันขอบคุณมาก
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ Lita นะครับไม่หัวร้อนด้วยนะแบบลองเห็นไหมในคลิปเมื่อกี้คุยเพลินลื่นหูนะขี้หูนี่ลื่นเลยเมื่อกี้ก็ขอบคุณสี่สาวมากนะครับสำหรับที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะไว้
โอเค
ค่ะ
มาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ
ครับ ได้ครับผมเจอกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับผมที่แบบเราได้มาเล่นกับคนที่เราเพิ่งรู้จักนะครับเราได้คอกันอีกแล้วแบบทำให้เราผ่อนคลายหายเครียดได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับก็ขอฝากแอปพลิเคชัน Lita ไว้ด้วยนะครับผม เชื่อผมสิคุณจะไม่เหงาอีกต่อไป เจอกัน อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะครับ ให้ของขวัญเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับผมที่เขามาเล่นกับผมในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่กระเป๋าเงินก่อนนะครับ ไป เติมเหรียญไปเลยนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพันสองร้อยสิบแปด เหรียญนะครับผมก็จะซื้อเพิ่มสัก สองพัน เหรียญแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญแล้วนะครับผมเราก็ไปให้ของขวัญเขาเลยดีกว่า ฟ้ามินิ จัดไปน้องๆให้เท่าไหร่ดีน้องๆคนเนี้ย น้องๆให้เท่าไหร่ดีครับ รถไฟรัก ไป อ้าวบึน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  <laughs> สนุกจริงๆเลยอะไรทำอะไรแบบเนี้ย คนต่อไปเลยแล้วกันนะครับนี่คนต่อว้าว ว้าวว้าว <laughs> โยตั้งหมูอ้วนแล้วกันเลี้ยงไปเลยนะครับผมนี่ รถไฟรักไปอีกคันนะครับแบนๆนี่ โยโย่นะครับผมรถไฟรักเท่าไหร่นะพันหกใช่ไหม แปดแปดเราจะให้ รถสปอร์ตละกันนะครับคนนี้ไปรถสปอร์ตหนึ่งคัน ยานอวกาศอีกหนึ่งลำนะเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก เอาอะไรอีก เอาแบบแปลกๆหน่อยละกันนะครับคนนี้โอ้ว้าว <laughs> จุ๊บจุ๊บ